สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับน้อยแล้วก็บ้านสวนคุณน้อยวันนี้น้อยมีบุษราคัมด่างเป็นบุษราคัมด่างนะคะ เป็นบุษราคัมด่างที่คัดไซส์แยกออกมาคือจะเป็นไม้เนื้อเยื่อไม้เนื้อเยื่อที่แบบว่า ปั่นรวมจะเป็นสีเหลืองฟูมินแล้วก็สีชมพูเนาะอันนี้เราคัดออกมาเราจะคัดออกมาเป็นบุษราคัมด่างโตขึ้นโตขึ้นเขาจะมีโอกาสเป็นทั้งสีเหลืองสีชมพูและอมเหลืองอมชมพูในต้นเดียวกันในต้นเดียวกันนะคะ แต่หลักๆจะออกเป็นเหลืองพีชเหลืองพีชนี่คือสวยมากเหมือนกันแต่ถ้าแก่จัดเต็มที่ก็จะมีอมชมพู มีแกมชมพูนะหลายๆคนบอกว่ามีคุณน้อยมีบุตรด่างชมพูไซส์ราคาเบาๆไหมเนื้อเยื่อไหมมีค่ะบอกเลยว่าวันนี้ราคาสวยงามมากราคาตามความงามตามไซส์ตามขนาดเลยนะคะอ่ะโอเคน้อยเปิดด้วยต้นแรกน้อยไม่ขอเรียงนะเปิดต้นแรกเบอร์3ราคา 1,190 บาท อ่ะเดี๋ยวเปิดฝาเลยแล้วกันไปให้อบนะคะไปให้อบโอ้โหต้นนี้ความสูงอยู่ประมาณ 6-7 เซนได้6-7 เซนได้ดูเปิดใบใหม่มาเปิดใบใหม่มาด่างสวยมากค่ะเพื่อนๆด่างตั้งแต่ใบแรกใบที่2ใบที่3ด่างเสถียรนะคะบอกเลยว่าด่างเสถียรด่างกระจายถ้าเขาติดเขียวถ้ามีติดอมเขียวแบบนี้เขาจะโตเร็วเขาจะยืดเร็วเขาจะสูงเร็ว feedback กลับมาเมื่อกี้เนาะก่อนทำคลิปมีลูกค้าน้อยเป็นแม่ชีขอเอ่ยหน่อยนะคะแม่ชีคะ แม่ชีเลี้ยงบุษราคัมฟูมินได้งามมาก คือเลี้ยงได้แบบว่าโตยืดดีมากติดฟูสวยมากเนาะถ้าแม่ชีเห็นไม้ด่าง น้อยว่าต้องรีบตะครุบแล้วแน่นอนเลยอ่ะโอเคต้นนี้เป็นต้นเบอร์3ราคา 1,190 บาทนะคะเปิดใบใหม่มาติดกระจายนะคะติดด่างกระจายสวยนะใบใหญ่ด้วยนะคะต้นนี้นะต้นที่1ผ่านไปนะ ราคาตามที่เห็นนะไซส์ตามที่เห็นนะคะใครไม่แน่ใจอยากโทรกลับมาถามอีกได้เลยค่ะต้นต่อไปเบอร์8นะคะราคา 1,090 บาท เบอร์8ราคา 1,090 บาทเดี๋ยวเปิดพระอบให้พบนางโนราเลยโอ้โหดูใบใหม่อันนี้ใบใหม่เป็น half นะ เป็น half ด่างนะคะเป็นด่าง half นะต้นนี้อยู่ประมาณ 5-6 เซนได้นะคะต้นไม้ถ้าติดเขียวเยอะอย่างเงี้ยเขามีสารในการสร้างคลอโรฟิลจะทำให้ไม้ยืดไม้โตเร็วนะคะ ต้นนี้สวยมากดูติดด่างติด half ต้นนี้นะเบอร์8ราคา 1,090 บาทนะเดี๋ยวน้อยจะติดเบอร์ให้ไว้ในแต่ละต้นด้วยนะวันนี้ก็มีจำนวนไม่ได้เยอะนะคะแต่มาแบ่งปันให้ในราคาบอกเลยว่าสวยงามมากต่อไปเบอร์9ค่ะราคา 1,090 บาทค่ะอันนี้เป็นบุษราคัมด่างนะหลักๆจะเป็นด่างพีชนะคะด่างพีชนะ โตขึ้นมีโอกาสชมพูไม่ใช่ โตขึ้นแก่จัดจะมีโอกาสติดสีชมพูนะคะแต่หลักๆจะเป็นด่างเหลืองพีชนะ โอเคอันนี้ด่างเปิดใบใหม่มาก็กำลังจะด่างค่ะแต่กัดสียังไม่เข้มนะต้นนี้เบอร์9ราคา 1,090 บาทค่ะต้นนี้สูงประมาณ 5-6 เซนได้เหมือนกันค่ะ ต้นนี้ก็สวยนะ ถ้าใครชอบไม้ที่แบบดูเขียวติดเขียวเยอะหน่อย หรือว่ามีเขียวหน่อยอย่างเงี้ยก็แนะนำนะต้นต่อไปเบอร์7ค่ะ เบอร์7ราคา990 บาทค่ะเพื่อนๆคะราคาหลักร้อยเราก็ยังมีนะ990 บาทโอ้โหต้นนี้ติดด่างติดด่างติดฟูด่างด้วยนะดู ติดด่างติดฟูด่างต้นนี้มีประมาณเกือบ10ใบค่ะ ต้นนี้มีประมาณเกือบ10ใบนะคะติดด่างติดฟูด่างนะต้นนี้ราคา990 บาทเบอร์7นะคะ เบอร์7ราคา990 บาทอบไว้นะคะพอไปถึงให้อบไว้แบบนี้นะเราจะมีแก้วไปให้อบไว้เพื่อทำให้ต้นไม้โตเร็วแข็งแรงแล้วก็ยืดเร็วนะคะอ่ะต้นต่อไปเบอร์13เบอร์13ราคา 1,390 บาทเบอร์นี้เป็นทรงกอนะเบอร์นี้เป็นทรงกอนะมีกอพุ่มเล็กๆอยู่ประมาณ 2-3 กอนะข้างล่างนะคะ ติดด่างนะติดด่างนะแต่ว่าทรงกอนะเขาเป็นทรงกอนะคะ ข้างล่างเป็นทรงกอทรงพุ่มนะต้นนี้โอกาสโตมานี่สวยมากเพราะว่ามีพักพวกเต็มเลยข้างล่าง เบอร์13ราคา 1,390 บาทค่ะอบไว้แบบนี้นะทุกคนนะย้ำนะว่าต้องอบนะคะอย่าไปเปิดนะมีหลายๆคนเคยถามเข้ามาไม่รู้ว่าซื้อจากที่ไหนนะบางท่านนะคะใน YouTube ก็จะมีแบบว่า มันตายก็เอาไปคุณอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนกระถางเขานะคะให้รากเขาทะลุแก้วให้รากเขาทะลุกระถางสีดำๆนี้ก่อนแล้วให้ใบเขาชนฝาโดมคือเขาโตเต็มที่หรือว่าเขาเปิดฝาโดมออกบางทีก็อย่าเพิ่งไปลงกระถางเลยปรับให้เขาปรับสภาพอากาศกับที่บ้านเราสักประมาณ 7-10 วันก่อนนะคะถึงไปเปลี่ยนกระถางนะถ้ารากกระทะลุถ้ารากทะลุใบชนฝาโดมนะ ต้นต่อไปเบอร์10ราคา 1,090 บาทค่ะ ราคา 1,090 บาทโอ้โหต้นนี้สวยนะเปิดใบใหม่มาสวยมากค่ะต้นนี้ประมาณ 5-6 เซนได้นะคะเปิดใบใหม่มาสวยมาก ด่างนะด่างกระจายด่างเสถียรด่างดีมากค่ะ ต้นนี้ก็ด่างสวยนะคะต้นต่อไปค่ะ ต้นต่อไปเบอร์6ราคา990 บาทเบอร์6ราคา990 บาทโอ้โหต้นนี้ไม้ใหญ่ โอ้ต้นนี้ไม้ใหญ่สูงมากต้นนี้ประมาณ 7-8 เซนได้นะคะดูความด่างกระจาย ดูความด่างอันนี้อมด่างอันนี้ติดด่างทุกใบเลยนะติดด่างทุกใบโอ้โหราคาอุ้ยเปิดหลอดใหม่มาก็ด่างนะคะใคร F ทัน F เลยนะแม่ค้าน่าจะตาลายนะคะต้นนี้เบอร์6ราคา990 บาทปิดฝาผิดหรือปิดฝาถูกก็ไม่รู้นะคะแต่บอกเลยว่า F ต้นไหนก็สวยค่ะ F ต้นไหนก็สวยต่อไปเบอร์11ค่ะราคา990 บาทค่ะราคาคือดีงามมากอ่ะเปิดให้ดูเลยโอ้โห990ด่างตั้งแต่ใบเล็กยันใบใหม่ด่างตั้งแต่ใบเล็กยันใบใหม่เลยนะคะ เป็นด่างกระจายด่างเสถียรนะต้นนี้ไม้จะโตเร็วมากต้นนี้ก็ประมาณ 5-6-7 เซนได้อยู่ประมาณนี้นะคะ ต้นนี้เบอร์11ราคา990 บาทต้นนี้ก็สวยค่ะ ปิดแล้วอบนะคะปิดแล้วอบนะต่อไปเบอร์ 5เบอร์ 5ราคา990 บาท โอ้โหเบอร์ 5งามมากเบอร์ 5เปิดใบใหม่มาด่างสวยมากดู เปิดใบใหม่มาด่างสวยมากด่างแทบทุกใบค่ะด่างกระจายแทบทุกใบ ต้นนี้สวยต้นนี้ประมาณ 4-5 เซนได้นะคะต้นนี้นะ ใบใหญ่นะต้นพวกนี้คือรากดีรากเกาะกับดินเรียบร้อยดีเรียบร้อยค่ะเหลือแต่เอาไปอบให้เขาโตให้เขาแข็งแรงแล้วก็ยืดพอนะคะถึงทำการเปลี่ยนกระถางนะอย่าเร่งเปลี่ยนกระถางนะต่อไปเบอร์ 12ค่ะราคา990 บาทค่ะ ราคาสวยงามมากโอ้โหเบอร์นี้สวยนะ เป็นติดฟูมินนะ เป็นติดด่างติดฟูมินด้วยนะคะด่างติดฟูมินนะติดฟูมินแทบทุกใบนะคะแล้วก็มีด่างแทบทุกใบเลยค่ะไซส์นี้ประมาณ 3-4 เซนนะไซส์นี้ประมาณ 3-4 เซนนะคะเบอร์ 12 ราคา990 บาทค่ะ งามมากสำหรับใครที่อยากได้เป็นคู่เรามีราคาพิเศษให้โทรมาเลยบอกว่าอยากได้เป็นคู่คุณน้อยแบบว่า ต้นเดียวแบบไม่พออย่างเงี้ยขอเป็นคู่เดี๋ยวเรามีราคาพิเศษให้สำหรับคนชอบเป็นคู่นะคะเบอร์ 4 ราคา990 บาทค่ะ เบอร์ 4 ราคา990 บาทอ่ะ เดี๋ยวมาดูเบอร์ 4โอ้โหเบอร์ 4ด่างกระจายด่างติดฟูด้วยนะเป็นด่างติดฟูด้วยนะคะใบใหม่กัดสี มีติดด่างนะกัดสียังไม่เข้มนะแต่มีติดด่างนะคะต้นนี้ประมาณ 5-6 เซนได้ไม้ใหญ่อันนี้ไม้สูงอยู่เพราะว่าเขาจะมีติดเขียวถ้ามีติดเขียวอย่างเงี้ยคือจะโตเร็วสูงเร็วแล้วก็ยืดเร็วค่ะ เอาไปก็อบไว้เหมือนเดิมนะคะรับไปแล้วก็อบไว้เหมือนเดิมนะเราจะแพ็คไปเป็นอย่างดีนะเรา รับประกันการขนส่งให้เป็นอย่างดีอะต่อไปเบอร์ 1เบอร์ 1มาอยู่อันสุดท้ายเลยแล้วกันเบอร์ 1ราคา990 บาท อ่ะเดี๋ยวเปิดเบอร์ 1ให้ดูเบอร์ 1งามมาก ใครดูมาถึงช็อตสุดท้ายเห็นเบอร์ 1ก็ F นะคะรีบ F เลยนะต้นนี้นะเบอร์ 1เป็นด่างติดฟูนะคะ เป็นด่างกระจายติดฟูมิ้นนะเป็น half full ด้วยนะคะสวยมาก บอกเลยว่าต้นนี้ต้นไม้แข็งแรงมากมีหลอดใหม่แทงออกมากำลังจะกางใบด้วยค่ะ ต้นนี้เบอร์ 1ราคา990 บาทใคร F มาถึงต้นสุดท้ายแล้วใครอยากได้เป็นแพ็กเกจคู่อย่างเงี้ยก็โทรมาสอบถามได้เดี๋ยวนะให้ราคาพิเศษหรือว่าใครอยากเลี้ยงต้นเดียวก่อนก็ได้ โปรปีใหม่สำหรับใครที่ไม่อยากออกไปข้างนอกกลัวเชื้อโรคเนาะก็นั่งดูต้นไม้เพลินๆนะคะค่อยๆดูพัฒนาการเหมือนเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเนาะอย่างที่บอกค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะทุกช่องทางเลยเนาะจะเป็นช่อง YouTube ช่อง Facebook Fanpage แล้วก็ช่อง TikTok ตอนนี้มีทำ TikTok นะคะแต่ว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่ทัก TikTok มาตอนนี้การตอบใน TikTok ของน้อยก็ค่อนข้างตอบยากนะคะเพราะบางทีก็มีตัวเล็กแต่ตอบไลน์สะดวกมากค่ะบอกเลยว่าใครที่ต้องการคุยกับคุณน้อยตัวเป็นๆโทรมานะคะน้อยจะทิ้งเบอร์ไว้ตลอดเลยนะเบอร์น้อยนะแล้วก็โทรมาแล้วเบอร์โทรน้อยขึ้นไลน์นะคะ add ไลน์มาคุยกันได้เลยค่ะ ใครสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์น้อยเนาะ 0655532424 เบอร์นี้ขึ้นไลน์ค่ะ สวัสดีค่ะ